เบี้ยขยันไม่ใช่ค่าจ้าง แต่เป็นการจูงใจให้ลูกจ้างทำงานในหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็งมากขึ้น ซึ่งนายจ้างจะจ่ายก็ต่อเมื่อลูกจ้างทำงานไม่ขาดลามาสาย คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อนายจ้างซึ่งประกอบกิจการจัดหาครูผู้สอนแก่โรงเรียนผู้ว่าจ้าง ได้จ้างลูกจ้างเป็นครูผู้สอนให้แก่โรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยตกลงแบ่งค่าตอบแทนออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือเงินเดือน 10,000 บาท ส่วนที่สองคือเบี้ยขยันเดือนละ 15,000 บาท ซึ่งเป็นค่าสอน ค่าสื่อการสอน ค่าทำเอกสาร และจะจ่ายเฉพาะช่วงเปิดเทอมเท่านั้น ลูกจ้างตกลงตามเงื่อนไขดังกล่าว ต่อมาเมื่อนายจ้างไม่ได้จ่ายเบี้ยขยันในบางเดือน ลูกจ้างขอให้นายจ้างจ่ายตามจำนวนพร้อมดอกเบี้ย นายจ้างปฏิเสธที่จะจ่ายเบี้ยขยันในช่วงปิดเทอม โดยอ้างว่ามีเงื่อนไขการจ่ายเฉพาะวันที่ปฏิบัติการสอนเท่านั้น คดีขึ้นสู่ศาลในที่สุดศาลตัดสินว่าการที่นายจ้างไม่จ่ายเบี้ยขยันในบางเดือนสามารถทำได้ เนื่องจากเบี้ยขยันไม่ใช่เงินค่าตอบแทนการทำงานโดยตรง จึงไม่นับเป็นค่าจ้าง
กรณีนี้ศาลท่านพิจารณาและเห็นว่า การที่นายจ้างและลูกจ้างได้มีข้อตกลงเกี่ยวกับการจ่ายค่าตอบแทนในการทำงาน ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะอันได้แก่ เงินเดือนและเบี้ยขยัน ข้อตกลงดังกล่าวย่อมแสดงให้เห็นถึงเจตนาและวัตถุประสงค์ของนายจ้าง เกี่ยวกับการจ่ายค่าตอบแทนว่าประสงค์ที่จะจ่ายเงินทั้งสองลักษณะนี้ให้แตกต่างกัน โดยคำนึงถึงการทำงาน ชั่วโมงการทำงาน และการขาดลามาสายของลูกจ้างในการทำงานเป็นสำคัญ ดังนั้นหากลูกจ้างมาปฏิบัติงานโดยไม่มีการขาดลามาสายตามที่กำหนดไว้ในข้อตกลง ลูกจ้างจึงจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยขยันนี้เต็มตามจำนวน กรณีนี้จึงพิจารณาและเห็นว่าเบี้ยขยันจึงไม่ใช่การจ่ายค่าตอบแทนในการทำงานโดยตรง เบี้ยขยันจึงไม่ใช่ค่าจ้าง
การตกลงเรื่องค่าตอบแทนในการทำงาน ต้องระบุให้ชัดเจนว่าเป็นค่าจ้างหรือเบี้ยขยัน จะได้ไม่เป็นปัญหาในภายหลัง ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน